สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรานะคะ วันนี้จะมาแบ่งปันการทำขนมปังปี๊บขายนะคะ วิธีแบ่งขาย ขนมปังปี๊บก็มีหลากหลายนะคะ มีหลายรสชาติ ก็เลือกซื้อกันตามชอบเลยค่ะ จะใช้เป็นขนาดปี๊บใหญ่นะคะ ราคาเริ่มต้นก็อยู่ที่ สามร้อยถึงสามร้อยแปดสิบ บาทต่อหนึ่งปี๊บนะคะ แก้วที่ใช้ใส่ก็ขนาด สองร้อย กรัม พร้อมกับฝานะคะ หนึ่งแถวก็รวมกับฝาแล้วประมาณ หนึ่งร้อย บาทค่ะ จะมีอยู่ ห้าสิบ ใบนะคะ ขนมปังปี๊บที่เราซื้อมาจะมีวันหมดอายุบอกให้สังเกตกันด้วย อุปกรณ์ที่ใช้ก็มีถุงมือแล้วก็เครื่องชั่งน้ำหนักนะคะ น้ำหนักของขนมปังก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ กรัมนะคะ เวลาปิดก็ให้เอียงแก้วเล็กน้อย แล้วก็กดให้ดังกรึบก็ใช้ได้แล้วค่ะ ขนมปังแต่ละปี๊บราคาไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นเราก็จะชั่งอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม แล้วก็คะกันไปนะคะ จะขายในราคาแก้วละ ยี่สิบ บาทค่ะ ต้นทุนของขนมปังก็ตกกิโลละ เจ็ดสิบห้า บาทถึง เก้าสิบห้า บาทนะคะ แก้วพร้อมฝาก็ประมาณ หนึ่ง บาทต่อ หนึ่ง ลูกค่ะ ขนมปังแต่ละปี๊บก็หนักไม่เท่ากันค่ะ บางปี๊บก็ สี่ กิโล บางปี๊บก็ ห้า กิโลนะคะ เราถึงต้องมาคละกัน สำหรับปี๊บเมื่อหมดแล้วเราก็ขายคืนทางร้านในราคา สิบ บาทค่ะ พอทำเสร็จแล้วจะติดสติกเกอร์ด้านบนให้ดูสวยงามน่ากินไปอีกแบบก็ได้นะคะ วันนี้ขอแนะนำเพื่อเป็นแนวทางเผื่อเพื่อนๆจะสนใจทำเป็นอาชีพเสริมกันได้ ก็ลองทำกันดูนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ